ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่าเทศนาสูตร สูตรที่ว่าในเรื่องพระธรรมเทศนา พระสูตรนี้พระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ธรรมเทศนาของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าโดยปริยายมีสองประการคือหนึ่งธรรมเทศนาว่า ท่านทั้งหลายจงเห็นบาปว่าเป็นบาป นี้จัดเป็น ธรรมเทศนาประการที่หนึ่ง สองธรรมเทศนาว่าท่านทั้งหลายจงเห็นบาปว่าเป็นบาปแล้ว จงเบื่อหน่ายคลายกำหนัดปลดเปลื้องตนให้พ้นไปจากบาปนั้น นี้เป็นธรรมเทศนาประการที่สอง ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรกุตกานิกาย อิติพุทธกะพระไตรปิฎกเล่มที่ 25 ข้อที่ 39 หน้าที่ 387 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยม สาธุชนทั้งหลายได้ รับรู้รับฟังคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา พระสูตรนี้ พูดถึงเรื่องเทศนา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรื่องบาป และ ว่าเรื่องบาปแล้ว ก็ให้ เบื่อหน่าย ในการทำบาป ปลดเปลื้องตน ออกจากการทำบาป คำว่าบาปก็คือ ความเศร้าหมองแห่งใจ ใจของคนเราเศร้าหมองก็เพราะว่าบาป บาปเกิดขึ้นเพราะการกระทำของเรานั่นเอง สิ่งมัวหมองสิ่งเศร้าหมองที่เกิดขึ้น เราทำ โดยตัวของเราเอง และที่สุดเราก็เศร้าหมองเอง นั้นคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ก็คือให้ เบื่อหน่ายในการทำบาป ไม่ให้ชอบทำบาปให้เบื่อหน่าย เพราะการไม่ทำบาป ก็คือทำตัวเองให้พ้นไปจาก สิ่งเศร้าหมองที่กุ้มลุมใจของเรานั่นเอง เมื่อเราทำบาปแล้วเราก็รับผลแห่งบาปแต่ถ้าเราไม่ทำ เราก็ รับวิบากของความดีนั่นเอง ที่สุดแล้วชีวิตของคนเราก็มีอยู่สองอย่างที่จะต้องทำก็คือกุศล คือความดีอกุศลคือความไม่ดี เราก็ต้องงดเว้น อาตมาภาพนำมาเจริญพร